เก้าแต้มหนึ่ง
หลังที่หกเจ็ดแปดครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
สวัสดีครับ สวัสดีคนที่มารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมมากับเพื่อนครับ มาหาปลาไหลครับ หลังแรกครับ หลังแรก อ๋อได้ตัวหนึ่งแล้วครับ หลังแรกใส่ไปจักหลังเพื่อน
ไปไปสิบหลังครับ
อ๋อสิบหลังนะ
ใส่มือเดียวอย่ามือเดียวเลยครับบ่ต้องสองบ่ต้องสองคืน
อ่า
เดี๋ยวหาย
เอ่อเสียงอาจจะบ่ชัดด้วยครับบ่ได้บ่มีไมค์ครับ <laughs> ถ่ายสด โอ้ทางขึ้น โอ้โห
ได้ละ
นี่ครับหลังที่สอง
สองแต้ม
ตัวที่สองครับ เอ่อเอา
อ่ะซื้อไปเลย
เหยื่อนี่เอายังครับเนี่ย เอาหอยป่ะครับ
หอยปู ดินโพ่นปวก
อ๋อ อ๋อ
ไข่ไก่สี่อย่าง
อ่า หลังที่สาม โอ้ลมแห้งครับ อยู่นาอยู่ไอ้
มีข้าว
อ้าว หลังสามมาได้ ได้ปะ
แต่แต้มนี่มาถืออันหนึ่ง
อ่า หลังสี่หลังหาได้ครับนี่
เป้าสองขีดสาม
สามตัวแล้วครับ
เป้าแต้มหนึ่งไหนยัก
ได้ หลังที่หกเจ็ดแปดครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สองแต้มมาแล้ว
เกือบหลายขีดด้วยนะนี่นี่ตัวนี้ไงข้าวแต้มเดียว
เข้าได้ปะ
หลังนี้เป้า
อ๋อ
เดี๋ยวรอลุ้นกันหลังสุดท้ายหลัง
อ๋อ โอเคครับ ไปกันเลย โอ้ หลังสุดท้ายครับ โอ้ ลมแห้งครับ <laughs> แล้วครับ โอ้
สองแต้มสองแต้มแม่นเต้าตัวนี้
สองแต้มครับ สองตัวแล้ว <laughs> ครับ
เราไปสรุปผลที่บ้าน
นี่ครับ ได้จากตัว ตัวแรก
นี่
ตัวที่สอง
โอ้เป็นตัวใหญ่นะ เพิงแบบเพิง
โอ้
ออกหูแล้วเลย ออกหูแล้ว
ตัวที่สามแล้วครับตัวที่สาม
แต้มสี่แต้ม
ตัวที่สี่เอามีหลังหนึ่งได้สอง
อืม
สองตัวนะ
นี่เลย อันนี้ตัวเดียว ดูเอา ออกง่ายกันละ เอาตายดีวะ ตัวนี้ว่าตายเลย
อย่าว่าแล้ว
อันนี้สอง ได้
เป็นจักตัวครับ
ได้เจ็ดตัว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เป็นเจ็ดตัวนะครับสรุปผล
มันยอดมาก
รวม อ๋อหยุดแล้ว
อันนี้ใส่ไว้ จะดูแล้วเด้อครับนี่อยู่ในนี่ก็
ว่าได้
สองตัวครับ
ท่านได้ใช้โดนเมื่อวานนี้นี่
อ๋ออันนี้เมื่อวานนี่ครับ นี่มื้อนี้อันนี้เจ็ดตัวเลย
โอ้อะไร ซักไป
ใส่ล้างน้ำเลย
ใครดิ ใคร
อาจารย์ว่าประมาณจักโลครับนี่
โลกว่า
เดี๋ยวนี้โลเท่าไหร่ครับไปทางชัยภูมิบ้านเฮาอะ
โลสองร้อย
โลสองร้อยนะครับ ทางชัยภูมินะครับแต่ว่าทางอื่นบ่รู้กันครับ <laughs> อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ เบ้าปูออกก่อนบ่
บัวมัน อาหารมันตัวนี้
ว้าว อ่าน กับหอยนี่แม่นบ่
อืม
โอ้มื้อนี้มื้อนี้หมานครับมื้อนี้ เจ็ดตัว เอ่อขอลาไปก่อนนะครับเอ่อเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าไปมากก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยเด้อครับ ครับ สวัสดีครับ